ดูดวง ระหว่างวันที่ 16-30 พฤศจิกายน 2566 ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ทางด้านการงาน เป็นช่วงที่คุณจะโดนตามงานค่อนข้างมาก เนื่องจากคุณทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ทำให้คุณอาจไม่มีเวลาได้โฟกัสงานได้มากนัก และทำงานไม่ค่อยเสร็จตามเวลา ทางด้านการเงิน เป็นช่วงที่คุณต้องระวังเรื่องของหนี้สินให้มาก เนื่องจากคุณอาจมีค่าใช้จ่ายเกินตัว เพราะความเครียด มีปัญหาอะไรก็จะใช้จ่ายออกไปก่อนที่จะคิด ทางด้านความรัก คนโสด ต้องระวังการเจอคนที่จับปลาสองมือเข้ามา เขาอาจยังอยากมีทั้งคุณและอีกคนยังไม่สามารถเลือกได้ในเวลานี้ นอกจากนี้หากมีคนคุยอยู่แล้ว จะเป็นช่วงที่อีกฝ่ายยังไม่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณ คนที่มีคู่ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ให้มาก เนื่องจากคุณและเขาอาจมีเรื่องที่ไม่ลงตัวเข้ามาค่อนข้างมาก และต้องระวังว่าอีกฝ่ายอาจไม่มีเหตุผลกับคุณมากนัก ทางด้านสุขภาพ ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเข่าหรือข้อเท้า